รัฐบาลออกมายืนยันไม่เคยทอดทิ้งชาวสวนทุเรียนกางแผนเจรจาส่งออกผลไม้ไปจีนสี่ประเด็นพร้อมขยายตลาดสู่ตะวันออกกลาง ในเรื่องนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรกได้ชี้แจงประเด็นการส่งออกผลไม้ไทยไปยังประเทศจีนซึ่งได้รับผลกระทบจากนโยบายซีโร่โควิดของประเทศจีนที่มีการตรวจตราอย่างเข้มงวดณด่านโยอี้กวนผิงเสียงตงซิงและโมฮันทำให้การจราจรติดขัดส่งผลกระทบต่อการส่งออกผลไม้ของทุกประเทศเลยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นที่ส่งเข้าไปจีนซึ่งรัฐบาลได้บูรณาการการทำงานหลายกระทรวงพร้อมทั้งหารือฝ่ายจีนมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การขนส่งสินค้าไทยนั้นมีความคล่องตัวไม่เกิดความเสียหายและเร่งขยายสู่ตลาดสู่ประเทศตะวันออกกลางมากขึ้นมั่นใจว่าปีนี้ส่งออกสินค้าเกษตรโตแน่นอนนางสาวรัชดาได้กล่าวว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจต่อการแก้ปัญหาการส่งสินค้าข้ามพรมแดนไปจีนนับแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศได้บูรณาการการทำงานประสานกับทางการจีนนะมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวประสานกันตลอด
ค่ะ
และก็ได้แก้ปัญหาข้อติดขัดที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะและมากไปกว่านั้นทางภาครัฐบาลเองได้หารือกับทางการจีนในหลายประเด็นนั่นก็คือประเด็นแรกประเด็นที่หนึ่งขอให้ล้งไทยที่ผ่านกระบวนการอบรมหลักสูตรล้งปลอดโควิด สิบเก้า มี จี เอ็ม พี Plus รับรองซึ่งอบรมไปแล้วกว่า สี่ร้อย แห่งสามารถผ่านด่านจีนได้โดยไม่ต้องเปิดทุกตู้
ค่ะ
ข้อที่สองการขนส่งบนเส้นทางรถไฟจีนลาวโดยการปิดตู้ที่ประเทศลาวและส่งไปคุนหมิงโดยไม่ต้องแวะตรวจที่ด่านโมฮั่นเพื่อให้สามารถส่งทุเรียนและผลไม้เศรษฐกิจอื่นๆทางรางได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้ข้อที่สามเสนอให้มีการประชุมหารือกับประเทศจีนลาวและเวียดนามเพื่อตกลงมาตรการร่วมกันเรื่อง โปรโตคอลในการเปิดปิดด่านชายแดนต่างๆนะครับข้อที่สี่เสนอให้ด่านมีกรีนเลนสำหรับผลไม้ไทยเป็นการเฉพาะครับอ้าว
โอ้